ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พร้อมทั้งพระธรรมและหมู่คณะสาวกของพระพุทธเจ้า ขอความสุขความเจริญในพระธรรมวินัยจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย เรามาต่อเรื่องกรรมนะฮะ ทีนี้ก่อนจะต่อเนี่ยขอให้พวกเรายกมือนิดนึง ใครเชื่อเรื่องกรรมเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่ถึงร้อยอย่ายกนะ เอ่อ เอามือลง ไม่ถึงร้อยเนาะกี่เปอร์เซ็นต์ครับ สัก สักเก้าสิบ ไอ้ที่เหลือไว้สองไว้เหลือไว้ทำไม ยังไม่เจอของจริงอีก เลย ถ้าอย่างนั้นแม่ชีขอแถมเรื่อง Kalama Sutta นะฮะ คนที่เคยฟังแล้วก็ฟังให้ชัดนะฮะแล้วก็จับประเด็นให้ได้เวลาเอาไปแสดงต่อ ก็แสดงให้ถูกต้อง พระพุทธเจ้าตรัสว่าธรรมะของพุทธเจ้าจะเสื่อมไปจะลบเลือนไปจากโลกนี้ หากบรรดาสาวกของพระองค์เนี่ยไม่ ฟังธรรมโดยเคารพ ไม่เรียนธรรมโดยเคารพ ไม่ทรงจำธรรมโดยเคารพ ไม่พิจารณา เหตุผล ประโยชน์ แห่งธรรมเนี่ยโดยเคารพ และสุดท้ายข้อที่ห้า หลังจากที่รู้เหตุรู้ผลรู้ประโยชน์รู้คุณรู้โทษหมดแล้วเนี่ย ถ้าสาวกไม่ปฏิบัติตามโดยเคารพเนี่ยห้าข้อนี้จะทำให้ธรรมะของพระองค์เนี่ยลบเลือนเสื่อมสูญ เพราะฉะนั้นการฟัง การเรียน การจำ การพิจารณา การปฏิบัตินี่คือกระบวนการรักษาพระสัทธรรมไม่ให้ลบเลือนเสื่อมสูญ นะ อีกพระสูตรหนึ่งพระเจ้าก็ตรัสว่า ศาสนาของพระองค์จะเสื่อมสูญไปถ้าหากสาวกของพระองค์เนี่ย ไม่ เล่าเรียนธรรม แล้วไม่แสดงธรรม ไม่บอกสอนธรรม ไม่สวดสาธยายธรรม ไม่พินิจพิจารณา เนื้อธรรมนั้นด้วยใจ เห็นว่าห้าข้อเนี่ยนะฮะ ฟังเรียนแล้วยังต้องให้แสดง แล้วยังต้องให้บอกสอนอีก นะฮะและให้สวดสาธยายด้วย ที่เราสวดกันเนี่ยสวดให้แม่นๆนะ แล้วก็ให้พิจารณาตรึกตรองด้วยใจ ธรรมะนี่เห็นด้วยใจนะฮะ ทำไมพระพุทธเจ้าถึงได้ได้ได้สั่งว่าอย่างนั้นไม่ชีดูจากประสบการณ์ตรงจากชีวิตตัวเองนะฮะ ไปฟังธรรม กับไปเรียนธรรมอันไหน อันไหนยากกว่ากันคะ เรียนใช่ไหมคือฟังก็ฟังงานศพงานแต่งงานเนาะฟังแล้วแล้วแต่เรียนนี่คือมันต้อง คือต้องเป็นเรื่องเป็นราวเลยอะ เรียนธรรมเนี่ย พอเรียนเสร็จพุทธเจ้าสั่งให้แสดงเพราะอะไรรู้ไหม คนจะแสดงธรรมได้มันต้องแม่นจริงป่ะ มีอยู่ครั้งหนึ่งแม่ชีไปอ่านเรื่องอะไรไม่รู้อ่านแล้วชอบใจนะฮะพออ่านเสร็จแม่ชีก็กะว่าเออเดี๋ยวจะไปเล่าให้แม่ชีคนหนึ่งฟังอย่างเงี้ย พอเสร็จปั๊บก็จะไปเดี๋ยวเอ๊ะเดี๋ยวเอ๊ะมีอะไรบ้างนะย้อนกลับมาอีกเนี่ยมาเปิดดู ดูดูดูเสร็จก็เดินไปแล้วเฮ้ย เดี๋ยวเกิดจำไม่แม่นย้อนกลับมาอีกแล้วก็ต้องจดประเด็นสำคัญละแสดงว่าการจะแสดงธรรมเนี่ยทำให้เราต้องเรียนแบบไหนคะ เรียนแบบชัดเจน แล้วก็จับประเด็นได้ถูกไหมเราถึงจะแสดงได้ ทีนี้แสดงกับบอกสอนไหนยากกว่ากันอีกคะ บอกสอนนะสมัยก่อนเขาไม่มีตำราอย่างนี้เนาะ เขาจะให้ท่องปากต่อปากเลย เอาท่องท่องเธอท่องนะ นะรูปังอนัตตาคนนั้นก็ท่องรูปังอนัตตาต่อรูปัญจหีทางพี่กเวอัตตาอาภาวิสะเนี่ยคนนั้นก็ต้องท่องตามอันนี้ก็เรียกบอกสอน แสดงว่าคนที่สอนบอกสอนได้ต้องแม่นมากๆเลย นะฮะ จากนั้นให้สวดสาธยายไม่ให้ทิ้งงานสวดสาธยายคือต้องท่องแบบคล่องปากขึ้นใจเลย นะคะเพราะฉะนั้นจะสังเกตว่าพระภิกษุเวลาท่านสวดธรรมะท่านจะสวดแต่บาลีสังเกตไหม เพราะว่าถ้าขืนมาแปลไทยนี่ตายเลยเธอมันยาวเกิน นะแล้วสวดบาลีท่านจะสวดเร็วไหมคะ สวดเร็ว และสุดท้ายต้องตรึกตรองด้วยใจ นะฮะ ทีนี้ แม่ชีพูดเรื่องนี้ขึ้นมาเพราะว่าว่าไงคะ อ๋อครับครับครับ เข้าใจ เชื่อเชื่อกฎแห่งกรรมเหมือนกันแต่ยังไม่ปิ๊ง และปิ๊งนี่มันศัพท์มันเป็นศัพท์อะไรปิ๊งเนี่ย <laughs> What does that mean ให้ปิ๊งเนี่ยนะเดี๋ยวคนรุ่นหลังมาฟังไม่รู้เรื่องปิ๊งแปลว่าอะไร อ่าไม่เป็นไร เอ่อ ที่แม่ชีพูดเรื่องนี้ขึ้นมาว่าเราควรจะ เรียนธรรมแล้วก็ควรจะแสดงธรรมควรจะบอกสอนธรรมควรจะสวดสาธยายธรรมควรจะพินิจพิจารณาธรรมะนั้นด้วยใจ เพื่อที่จะได้รักษาพระสัทธรรมไว้ไม่ให้ลบเลือนเสื่อมสูญนะคะ Kalama Sutta นี่มีคนยกมาอ้างเยอะมากจริงป่ะ เยอะมากแล้วมีการพิมพ์ชีตแจกเนาะเป็นแผ่นพับเล็กๆแจกก็มี แต่แม่ชีไปศึกษาดูส่วนใหญ่มักจะไม่ครบจริงๆแล้ว Kalama Sutta นี่ยาวเป็นปึกเลยนะฮะถ้าไปอ่านในพระไตรปิฎกนี่เป็นปึกเบิ่มเลย เขาก็เลยชอบเอามาทำเป็นสั้นๆแจกกัน แม่ชีเลยศึกษาเรื่องนี้อย่างเอาจริงเอาจังนะฮะเสร็จแล้วก็มาทำสรุปย่อลง โดยพยายามให้จับประเด็นให้ได้เดี๋ยววันนี้พวกเราศึกษาตรงนี้ให้ชัดเจนนะฮะว่า Kalama Sutta เนี่ยมีประเด็นสำคัญอยู่ที่ไหน เราต้องเรียนเลยนะฮะไม่ใช่ฟังแล้วนะ ต้องเรียนเลย ส่วนมากเราจะได้ยินเขาสอนกันว่าอย่าเชื่อใช่ไหม อย่าเชื่อเพราะได้ได้ฟังตามกันมาอย่าเชื่อเพราะ ถือกันมาโดยลำดับอย่าเชื่อเพราะ ตื่นข่าวว่าได้ยินอย่างนั้นอย่างนี้อย่าเชื่อเพราะอ้างตำรา อย่าเชื่อเพราะเหตุนึกเดาเอาเอง อย่าเชื่อเพราะคาดคะเนด้นเดา อย่าเชื่อเพราะตรึกตามอาการอย่าเชื่อเพราะชอบใจว่าถูกกับลัทธิของเรา อย่าเชื่อว่าผู้พูดนั้นสมควรเชื่อ อย่าเชื่อแม้ว่าสมณะผู้นี้เป็นครูของเราสิบข้อนะฮะส่วนมากเขาจะอ้างกันอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเขาก็จะอธิบายขยายความในสิบข้อเนี่ยนะ แล้วเขาจะมักจะสรุปกันว่าอย่างนี้ว่าจะเชื่อก็ต่อเมื่อต้องรู้ด้วยตัวเองใช่ปะ จริงๆไม่ใช่ฮะ ไม่ชีไปศึกษาดูแล้วเนี่ย พระพุทธเจ้าตรัสถึง เหตุที่ว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อเนี่ย ไว้ถึงสี่ข้อ ใช้ตัวเองเป็นเกณฑ์สองข้อ ใช้คนอื่นเป็นเกณฑ์สองข้อ นะคะ พวกเราตั้งใจฟังเรื่องนี้ให้ดีนะฟังแล้วแม่ชีก็จะให้จำไปด้วยนะ หลักการที่ว่าควร เอาควรเชื่อหรือควรไม่เชื่อดีเอาควรไม่เชื่อก่อนเนาะ เอาไม่เชื่อก่อน สิ่งที่เราไม่ควรเชื่อเลยคือควรละทิ้งไปเลยเนี่ยหมายความว่าใครมาสอนให้เราทำอย่างนี้เราก็ควรจะทิ้งเลยเนี่ยนะฮะพุทธเจ้าใช้คำว่าหนึ่งสิ่งนั้นไม่ฉลาด สิ่งนี้ต้องรู้ด้วยตัวเองจริงไหมคะ คือใครมาสอนให้เราทำอะไรบางอย่างแล้วเราดูแล้วโอ้ไม่เห็นฉลาดเลยอ่ะเนี่ย อันนี้ต้องรู้ด้วยตัวเอง ทีนี้ฉลาดไม่ฉลาดเราก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อวานที่แม่ชีสอนว่าต้นฉลาดอะจำได้ป่ะ ต้นฉลาดกับต้นไม่ฉลาด ต้นไม่ฉลาดก็มีรากสามรากใช่ไหมคะ คือราก ขี้โลภขี้โกรธขี้หลงอันนี้รากไม่ฉลาดใช่ไหมคะ ส่วนต้นฉลาดนะคะต้นฉลาดมีรากสามรากคือไม่โลภไม่โกรธแล้วก็มีปัญญารู้แจ้งอริยสัจสี่นะคะ ตอนนี้เรากำลังจะพูดถึงเรื่องที่ไม่อย่าเชื่อเนี่ยต่อไปนี้เธออย่าเชื่อนะ ถ้าจะไม่เชื่อก็ต่อเมื่อหนึ่งสิ่งนั้นไม่ฉลาดกันใช่ไหมฮะก็แสดงว่าเข้ามาสอนให้เราทำไมคะ โลภมากขึ้นโกรธมากขึ้นโง่มากขึ้นอย่างเงี้ยเออถ้าถ้าสอนให้โลภให้โกรธให้หลงเนี่ยอันดับแรกได้มาข้อหนึ่งละสิ่งนี้ไม่ฉลาด รู้ด้วยตัวเองไหมคะ รู้ด้วยตัวเอง เข้าใจไหมฮะอันที่สองสิ่งนี้ทำแล้วมีโทษ อันนี้ก็ต้องรู้ด้วยตัวเอง หรือจะดูจากคนอื่นด้วยก็ได้อย่างเช่น เข้ามาสอนเราว่าเวลาโกรธนะด่าไปเลย ถูกไหม ระบายระบายไปอย่าเก็บไว้เดี๋ยวมันจะเก็บกด ถ้าเขาสอนอย่างนี้เราก็ทดลองทำตามเขาเนาะ พอเราโกรธเราก็ด่าไปเลยผลคือปากเจอกลับมาเงี้ยนะแบบ โอ้ เราก็มีโทษเนาะ เอ๊ะการทำอย่างนี้มีโทษแล้วก็รู้ด้วยตัวเอง หรือไม่ต้องปากเจอฮะเขาเขาสอนเราว่า เวลาโกรธไม่ต้องเก็บกด นะเวลาโกรธนี่ก็ให้ ฟึดไปเลย เราก็สังเกตดูเส้นเลือดฉีดแรงความดันขึ้นสูง กระเพาะกำเริบอย่างเงี้ยนะ ก็เห็นได้ว่ามีโทษถูกไหมคะอันนี้สองข้อนี้รู้ด้วยตัวเองไหมคะ ไม่ฉลาดแล้วก็มีโทษ ต่อไปอีกสองข้อนี้ต้องอาศัยคนอื่นคือข้อที่สามนะฮะ บัณฑิตติเตียน นะคะแล้วข้อที่สี่นี้ก็คือ ทำครบโดสอ่ะเขาใช้คำว่าทำจนเต็มที่แล้ว ไม่มีประโยชน์เลยมีแต่ทุกข์มีแต่โทษเนี่ย พระพุทธเจ้าตรัสว่าถ้ามีสี่ข้อนี้ครบนะฮะ ให้ละทิ้งเลยไม่ต้องเชื่อ นี่คือหลักการฮะ จงอย่าเชื่อ จงละซะ ถ้าหากมีสี่ข้อนี้คืออะไรนะคะเอาช่วยกันตอบหน่อย หนึ่งไม่ฉลาดคืออกุศลเนาะสิ่งที่เป็นอกุศลสอง มีโทษสาม บัณฑิตติเตียนสี่ ทำเต็มที่แล้วมีแต่ทุกข์มีแต่โทษไม่มีประโยชน์อะไรเลย อย่างนี้ให้ เลิกเชื่อเลย มีมีหลักตัดสินนะฮะเอาต่อไปในแง่เชื่อล่ะคะก็มีสี่ข้อเหมือนกันนะพวกเราเดาได้แล้วเนาะ จะเชื่อก็ต่อเมื่อหนึ่งสิ่งนั้น ฉลาดเก่งมากสองสิ่งนั้น ไม่มีโทษสามสิ่งนั้น บัณฑิต ไม่ต้องสรรเสริญนะเถอะบัณฑิตไม่ตีเตียนพอ บางทีบัณฑิตไม่มีเวลามาชมเรานะ <laughs> จริงไหมบัณฑิตอยู่ไกลๆเนี่ยเขาไม่มามามาชมเราหรอกแต่เขาไม่ติเตียนก็ใช้ได้ละนะฮะ แล้วข้อสุดท้ายค่ะ ทำเต็มที่แล้วมีประโยชน์เกื้อกูลมีความสุขอย่างเงี้ย อาทีนี้แม่ชีจะลองยกประเด็นขึ้นมาสักประเด็นหนึ่งนะ ความมีปัญญารู้แจ้งอริยสัจสี่เนี่ยนะฮะ รู้แจ้งทุกข์รู้แจ้งเหตุเกิดทุกข์รู้แจ้งนิพพานรู้ข้อปฏิบัติให้ถึงนิพพานเนี่ยแล้วออกบวชไปเลยเนี่ย เป็นสิ่งที่ควรเชื่อไหมคะ เรามาดูก่อน ข้อที่หนึ่งฉลาดหรือไม่ฉลาดอ่า คนรู้แจ้งอริยสัจสี่ฉลาดไหมคะ ฉลาดคนออกบวชเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเถียงนะว่าบวชแล้วไม่ฉลาดก็มีไม่เสียอะไรอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง <laughs> เอาตรงนี้ก่อนว่า เจ้าชายสิทธัตถะออกบวชแล้วเป็นประโยชน์ต่อโลกไหม เป็นไหม เป็น หลวงปู่มั่นออกบวชแล้วเป็นประโยชน์ต่อโลกไหม หลวงปู่เทศออกบวชแล้วเป็นประโยชน์ต่อโลกไหม ท่านพุทธทาสออกบวชแล้วเป็นประโยชน์ต่อโลกไหม เป็นเห็นไหมเราเอาข้อที่หนึ่งก่อนว่า บุคคลเหล่านี้ฉลาดใช่ไหมคะ สองไม่มีโทษจริงป่ะ พระพุทธเจ้าเสด็จออกบวชแล้วไม่มีโทษจริงไหม ท่านพุทธทาสออกบวชก็ไม่มีโทษถูกไหมไม่มีโทษสิ่งนี้ไม่มีโทษ สามบัณฑิตติเตียนไหมการออกบวชเนี่ย อ๋อบัณฑิตไม่ติเตียนถ้าเราไปลาบัณฑิตนะข้าแต่บัณฑิตผู้เจริญข้าพเจ้าขอลาออกบวชถ้าเขาจะว่าไง โอ้ดีดีดีนะบวชดีบวชแต่ปฏิบัติให้ดีเด้อ อะไรเงี้ยบัณฑิตไม่ติเตียนนะฮะแล้วข้อสุดท้ายฮะทำครบโดสคือ ทำพระ ถ้าเป็นยาก็กินให้มันครบโดสอะ ถ้าเป็นคอร์สทำอะไรก็ทำให้มันครบคอร์สอะ พอครบคอร์สแล้วมีประโยชน์มากอย่างเงี้ยเพราะนั้นคนที่ออกบวชแล้วปฏิบัติจริงจังจนบรรลุอรหัตผลนี่มีประโยชน์มากไหมคะ เข้าใจไหมฮะเพราะฉะนั้นควรเชื่อไหมว่าการออกบวชเนี่ยดี ไม่ชีเชื่อเลย ไม่ชีเชื่อจากหนึ่งฉลาด สองไม่มีโทษสามบัณฑิตไม่ติเตียนสี่เมื่อทำครบโดสแล้วมีประโยชน์มากก็ดูชีวิตคนอื่นใช่ไหมคะ ดูชีวิตเจ้าชายสิทธัตถะออกบวชแล้วเป็นประโยชน์ต่อโลก สองพันห้าร้อย กว่าปียังเป็นเลยอ่ะนึกออกไหม คนทุกโศกน้ำตานองหน้าก็มาหายทุกข์หายโศกกับคำสอนของเจ้าชายสิทธัตถะเมื่อบรรลุเป็นพระพุทธเจ้าแล้วใช่ไหมคะ หลวงปู่มั่นเนี่ยก็ยังเป็นประโยชน์ต่อพวกเรารุ่นหลังเนี่ยโอ้อ่านประวัติท่านแล้วเป็นปลื้มแล้วก็รีบปฏิบัติตาม ท่านพุทธทาสก็ช่วยเหลือเกื้อกูลทั้งฝรั่งทั้งอะไรหลวงพ่อชาจริงไหม จริงไหมคะแต่บุคคลเหล่านี้เขาทำครบโดสนึกออกไหมฮะ ทีนี้เราไปดูบางคนไปบวชแล้วทำไม่ครบโดสมีไหมคะ ทำไม่ครบคอร์ส ไปบวชแล้วผิดศีลผิดธรรมไปบวชแล้วทำตัวเหลวไหลแล้วก็สึกออกมากินเหล้าแย่กว่าเก่าอันนี้ถือว่ามันไม่ได้บวชอะนึกออกไหมมันแค่ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ไปทำตัวเลอะๆเทอะๆเท่านั้นเองก็ไม่ถือว่าเป็นการบวชเราจะเอาตัวอย่างนี้มาบอกว่าบวชแล้วไม่ดี เองดูไอ้เจ้าคนนี้สิในในในสองคนเนี้ยในสองคนนี้เห็นไหมก่อนที่มันจะไปบวชไม่เห็นมันติดบุหรี่เลยก่อนจะบวชไม่เห็นมันกินเหล้าเลย บวชเสร็จนะกลับออกมาโหฟันเหลืองเนี่ยพอเข้าวัดแล้วสูบบุหรี่จัด กลับออกมากินเหล้าเมายา มาเป็นชู้ชาวบ้านอีกเนี่ยเราเราอันนี้เป็นตัวอย่างได้ไหมคะ ไม่ได้เพราะเขาไม่ได้ทำครบโดสนึกออกไหมฮะ เข้าใจยัง อะไรนะถ้าแม่ชีจะสอนพวกเราว่าขอให้พวกเราละโกรธซะพวกเราจะเชื่อแม่ชีไหมคะ จะเชื่อไหมคะ เราก็อันนี้มาเช็คก่อน สอนให้ไม่โกรธหนึ่งความไม่โกรธฉลาดหรือไม่ฉลาด ฉลาดสองคนไม่ขี้โกรธมีโทษไหมไม่มีโทษสามคนไม่ขี้โกรธบัณฑิตติเตียนไหม ไม่ติเตียนข้อที่สี่ไม่ขี้โกรธเยอะๆสมมติเราไม่ขี้โกรธไม่ขี้โกรธมันเป็นประโยชน์จริงป่ะ กลายเป็นคนมีเมตตาอย่างเงี้ย นี่คือ Kalama Sutta ฮะ ไอ้สิบข้อแรกนั้นแทบจะไม่ต้องพูดถึงเลยแต่ก็ควรจะรู้ไว้อย่างเช่นว่าอย่าเชื่อเพราะอ้างตำรา เข้าใจไหมบางบางคนเขาอ้างอ๋อนี่จากพระไตรปิฎกเล่มที่เจ็ดสิบห้าหน้าที่สี่ร้อยหกสิบสามข้อที่อะไรก็ว่าไปนะฮะเราฟังเสร็จเราก็โอ้โหเยี่ยมมากเยี่ยมมากแต่ยังไงยังไงก็ต้องเอาสี่ข้อนี้ไปจับไหมคะ เข้าใจอย่างเพราะแม้แต่พระไตรปิฎกก็มีการพิมพ์ตกพิมพ์หล่นไหมคะ บางทีตีความผิดไหมคะ แปลผิดนึกออกไหมฮะ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าบอกอย่าเชื่ออย่าเชื่ออย่าเชื่อจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยฮะ แม้ผู้พูดเนี่ยนะฮะสมณะผู้นี้เป็นครูของเรา คือคนพูดที่เป็นสมณะด้วยและเป็นครูเราด้วยเนี่ยพระเจ้าบอกอย่าเพิ่งเชื่อเอาสี่ข้อนี้ไปจับ แล้วจบเลย แสดงว่าสี่ข้อนี้เป็นประเด็นสำคัญใช่ไหมคะ แต่คนเขาพิมพ์แผ่นพับแจกเนี่ยเขากลับเอาสิบข้อเป็นประเด็นสำคัญ และอันข้อล่างนี่ไม่สำคัญกลายเป็นว่าต่อเมื่อใดท่านได้พิสูจน์ด้วยตัวท่านเอง ไม่ได้ฮะ บางเรื่องเราพิสูจน์ด้วยตัวเองไม่ได้ คุณเชื่อไหมว่าโลกกลม แล้วคุณไปเดินรอบโลกไหมยัง อ่าคุณยังไม่เห็นได้พิสูจน์เลยคุณเชื่อไหมว่าไวรัสมี เชื่อไหม เชื่อไหมไวรัสเอดส์เนี่ยมีแล้วคุณเคยเห็นไวรัสเอดส์หรือยัง ยังไม่เคยเห็นและเชื่อนักวิทยาศาสตร์ใช่ปะ ทุกวันนี้เราก็อาศัยความเชื่อใช่ไหมคะ แต่เราจะเชื่อหรือไม่เชื่อนั่นน่ะบางทีไม่จำเป็นต้องไปเห็นด้วยลูกตาเราหรอกนะฮะแต่เราเห็นด้วยปัญญาเข้าใจไหม ไม่จำเป็นว่าต้องไปเห็นด้วยลูกตาตัวเองนะอย่างนรกสวรรค์เนี่ยฮะ ต้องให้ดิฉันไปเห็นสวรรค์ด้วยตัวเองก่อนค่ะได้เห็นนรกด้วยตัวเองก่อนค่ะแล้วถึงจะเชื่อแบบนี้คุณก็ต้องตายก่อน จริงป่ะแต่ถ้าคุณยังไม่ทันตายเนี่ยคุณก็พิสูจน์กันง่ายๆก็คือ ตาหูจมูกลิ้นกายใจนะฮะพระพุทธเจ้าตรัสว่ามีสรายตนะนรก คือมีนรกชนิดหนึ่งเขาเรียกว่านรกที่ประตูตาหูจมูกลิ้นกายนะเวลาไปทำอะไรไม่ดีมาแล้วต้องเห็นสิ่งที่ไม่ดีได้ยินสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยมันเหมือนตกนรกทั้งเป็นอย่างเงี้ยนะพระเจ้าก็พิสูจน์ง่ายๆชิมลองไปก่อนว่ามันมีจริงๆอะไรเนาะเป็นนั้นว่าเรื่อง Kalama Sutta จบและจับประเด็นได้แล้วใช่ไหมคะ จับประเด็นได้แล้วนะอ่า แต่อย่าลืมต้นสองต้นนั่นน่ะต้นอะไรนะ ต้นฉลาดกับต้นไม่ฉลาดเนี่ยจำให้ดีรากสามรากมันนั่นนะ